วันนี้นะคะมีลูกค้าโทรเข้ามาค่ะว่าจะนัดเข้ามาขายรถนะคะคันนี้เป็นคันที่ลูกค้าเคยเข้ามาตีราคาไว้แล้ว1รอบนะคะแล้วก็ขอกลับไปตัดสินใจก่อนแต่วันนี้ลูกค้าตัดสินใจจะขายแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นรถอะไรรอลูกค้ามาค่ะ
เลี้ยวมาแล้วนะคะคันนี้นะ Toyota Vios นะคะสีดำนะคะมีเสน่ห์มาแต่ไกลเลยเดี๋ยวเรารอดูนิดนึงที่ตูดนะคะรถเป็นตัวอะไร ตัว E นะคะ Toyota โฉมนี้นะ Vios โฉมนี้จะเป็นเครื่อง 1,500 เนาะดูหน้าลูกค้าปลื้มปิ่มมากกับราคาที่เราให้ขอตรวจเช็คสภาพกันอีกทีนะคะ รถคันนี้นะคะคือบอกเลยว่าที่ตัดสินใจซื้อรถปีเก่าเพราะว่ารถมีความสวยเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะเดี๋ยวเราขอเช็คเลขตัวถังกันนิดนึงนะว่าตรงกับเล่มไหม ฟืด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 โอเคตรงกับเล่มนะคะดูเม็ดอาร์คนูน ลึกนะคะก็คือแบบเดิมๆเลยยางตอนถอดก็ค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะเพราะรถเขาไม่เคยถอดไม่มีขยับนะเดี๋ยวเราเช็คเลขเครื่องอีกทีเพื่อความชัวร์ ส่องหาเลขเครื่องกันนะคะฟืดฟืดฟืดรถคันนี้บอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงนะคะทำให้รถของลูกค้านะคะดูมีเสน่ห์แล้วก็สภาพไม่โทรมเลยโอเคตกลงกันเรียบร้อยนะคะเซ็นสัญญาซื้อรถคันนี้นะคะชึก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 ลูกค้ามาทั้งครอบครัวนะคะมาขอราคาเพิ่มนะเราก็จัดให้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ซื้อขายเรียบร้อยแล้วส่งลูกค้าขึ้นรถนะคะลูกค้ามา2คันรับกลับ1คันนะคะขอบคุณนะคะเราก็ได้นางฟ้ามาครอบครองอีกคันนะคะรถ11ปีมือเดียวป้ายแดงสวยมากเดี๋ยวเราจะล้างนะคะแล้วมารีวิวให้ดูค่ะ